สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาขนข้าวโพดของอาเจ้ดาวนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับเนี่ยเอลสูนะครับ ไปแล้วนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้าไทเกอร์นะครับเนี่ย ไปแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังเรียงข้าวโพดนะครับ ดูนะครับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น ก็เลยแรงไม่ตกนะครับเนี่ย ดูนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับ ไฮลักซ์รีโวมาแล้วนะครับ ขนข้าวโพดนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับ ดูนะครับสุดยอดสุดยอด ไปแล้วนะครับ มาแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับเนี่ย ขนข้าวโพดนะครับ เออเด้อเดี๋ยวอย่าเปียยิงอ่ะ เอ๊ะ ฮัลโหล กอ้อยผาพะเกงอ่ะฉีดาฉีจูจูนะฉีจูนะอีผาไงเลย ตัวยังไงลูก
你说了八秒啊？
<laughs> อาเจียนะอยู่ไหนเลย อ๋อ จ้าวจ้าวตัวน่ะมา กามาจะเพจงอะไรฮะ ไปแล้วครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ โอ้สบายครับสบาย เทียได้มันก็ได้เนี่ยกงอะไรฮะโอ้ เปียวเปียวเด้ เก้าโมงอะโมนะเก้าโมงเลย เจ๊ดาวแผล ดูงานนั่นเลย
啊叫叫那门啊搞。
โอ้กามือเลยไงต่อหรอเยี่ยมงเลย ไอ้ผู้ไอ้บีโรบี
我就是在把那个记得个在铺呢，
ดูนะครับวัยรุ่นโหแรงเยอะนะครับ เอาขึ้นแบบแบบสบายๆนะครับ อืม รีโวไปนะครับ
เออ เออ看了家呢，干嘛老
สบายสบายนะครับ
喏，干嘛老？
<laughs> น้ำมันเครื่องฉีดหลวงใหญ่เลย นี่ครับไทเกอร์จะออกตัวแล้วนะครับ โอ้โหโอ้ยกหัวนะครับเนี่ย จะขึ้นไหวไหมเนาะเนี่ย อ๋อ โอ้ติดลมนะครับเนี่ยโอ้โห สงสัยจะขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โหสบายครับทีนี้
มดทองนี่หมอมอย มดทองนี่หมอมอย。